ครับผมตั้งแต่แรกนะครับนี่ครับตัวที่ยังไม่ได้ไขนะครับจะมีน็อตอยู่3จุดนะครับผม3จุดนี้ก็จะมีจุดนี้ครับไขครับใช้ประแจเบอร์10ไอเหี้ยมอไซค์ผ่านดีจังเลย ใช้ประแจเบอร์14กับ13นะครับตรงนี้ครับไขออกครับไขนี่ครับ14กับ13เหมือนกันครับ และตรงด้านบนนี้ครับใช้14กับ13เหมือนกันนะครับผม พอไขออกมาแล้วมันจะเป็นเช่นนี้ครับอ้าวตรงนี้ไม่ได้ไขครับ ไขแล้วตรงนี้ก็จะโบโบครับเช็คครับดูสภาพนะครับว่าบูทแตกหรือเปล่า ถ้าบูทแตกก็จะร้าวๆอย่างนี้ครับนี่แบบธรรมดา normal normal นะครับ มีบูทแตกนิดหน่อยอย่างนี้จริงๆก็ใช้ได้ครับ เราจะให้มาดูชิ้นที่มันแตกหนักๆน่าจะเป็นชิ้นนี้แหละ แป๊บนึงครับแม่งไม่มีคนถือด้วยเอาเล่นเอง ใช้ตีนแทนแล้วกันครับว่า เปิดออกมาครับเบเบ้ อย่างนี้ครับเละเลยครับ ดูครับสภาพนี้เละมาก เละนะครับอย่างนี้เรียกว่าเละนะครับ มีการเอากาวไปหยอดด้วยนะครับ โอเคครับไอ้นี่มัน handmade ก็จริงนะครับแต่ถามว่ามีผลต่อการกระโดดหรือเปล่ามันไม่มีผลนะครับทำอยากใช้แบบสมถะก็ได้ครับแต่ทางที่ดีใช้ที่มันถูกวิธีดีกว่าเปลี่ยนใหม่ครับง่ายสุดในถุงนี้ครับของใหม่เต็มเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้พี่เขานะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับ ครับสาเหตุที่เราต้องเปลี่ยนตัวนี้กับตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าการใช้ครับอย่างสมบุกสมบัน ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีมันก็จะไม่มีปัญหาครับแต่นี่เราต้องเปลี่ยนครับ2ตัวนี้เพื่อให้เวลากระโดดจะได้ไม่เบี้ยว ก็คือจะเป็นแกนเหล็กตัวนี้ ตัวนี้อาจจะไม่เท่าไหร่ไม่ส่งผลเท่าไหร่ครับที่สำคัญจะเป็นตัวนี้ครับ ถ้ามันเบี้ยวเมื่อไหร่เพราะอาจจะเป็นการล้มหรือกระโดดมันก็จะเสียเลยครับ มันไม่เสียเล่นได้แต่คืออยากจะเล่นเมื่อไหร่ครับเบี้ยวๆผมก็เล่นได้นะเบี้ยวๆแต่คือ ต้องเป็นแบบใหม่ๆนี่ถ่ายหัวนมเหรอ ทะลึ่งละ นี่ครับสภาพบูท นี่บูทของพี่หนุ่มนะครับ <laughs> แกโดดได้คุ้มค่ามาก ต้องใช้ควงครับของนี้
ไม่ได้ดูคนหนวดผีเลยเนี่ย
นิ่มนวล นี่ครับเรียบร้อยครับตัวหนึ่งครับ
ใช้กันเราก็ไม่เก่งอะ
ครับเสียบไปครับ ไม่ยากเลยครับเราก็เปลี่ยนไม่มีหกเหลี่ยมก็ใช้น็อตครับปรับให้รูมันตรงครับ แค่นี้ไม่ยากเลย
มึงไว้ตัดเอาเองเหรอ
ตัดเอาเอง ครับผมหลังจาก ไอตัวนี้เราเปลี่ยนยางใส่แล้วก็เป็นยางใหม่นะครับ แล้วไขน็อตครับทำไมเราถึงไม่ไข5รูเพราะอีกรูหนึ่งจะได้ไม่ต้องไขง่ายดี <laughs> จะได้ไขง่ายๆครับก็คือ4รูมันก็โอเคแล้วครับ5รูจริงๆมันให้แน่นไงฮะแต่คือนี่ก็4รูมันก็แน่นเหมือนกันแล้วผมว่า4รูดีที่สุด โอเคครับนี่ครับยัดเข้าไปครับ โอเคครับ แล้วตามอาเทียจริงๆไม่ต้องแรงมากครับนิดเดียวก็ใส่ครับจริงๆฉีดจาระบีอะไรไปด้วยแล้วกันนะครับแต่ผมไม่อยากฉีดขี้เกียจไม่มี ไม่ได้ขี้เกียจนะเพราะไม่มีไม่ยากครับใช้เท้าเหยียบครับทิ้งน้ำหนักไปครับที่โฟมเพราะโฟมมันความหนามันกระแทกกับสปริง ใส่เข้าไปปุ๊บจบครับพอดี ต่อให้เสมอจบครับผมแค่นี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ตัวนี้ลงมาอย่างเงี้ยก่อนแล้วก็เสียบเข้าไปมันจะใส่ง่ายครับ ฟ้าง่ายเลย แล้วก็จบครับขั้นตอน ไม่ยากเลยครับ เรียบร้อยครับผม ดูทั้งตัวครับพอดี กลับมาใหม่อิงแล้วเห็นไหม
เอากล้องมาไขตึงแล้วฉีดครับเดี๋ยวฉีดไปเก็บไว้
ก็ไม่ต้องไขตึงมากครับสภาพจะนี่สะอาดใหม่เอี่ยม
ไม่ใช่เดี๋ยวหมายถึงว่าฉีดแบบฉีด